คอนเสิร์ตครั้งแรกในรอบสองปีเนฟโอ้น่ารัก ดีเยี่ยมประเสริฐยอดเยี่ยมปฏิหารย์พิเศษ ดีเลิศทุกอย่าง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ก็สัปดาห์นี้นะคะ นี่ก็คือ Vlog Concert week ค่ะ คอนเสิร์ตครั้งแรกในรอบสองปี ทุกคนในที่สุดเราก็จะได้ไปคอนเสิร์ตกันแล้วนะคะจากที่โควิดเข้ามานะคะ ซึ่งแบบแห้งมากจิตใจของดิฉันก็คือแบบร่างกายต้องการคอนเสิร์ตมากเวอร์ ซึ่งวันเสาร์นะคะ เราก็จะไปคอนเสิร์ตของวงวิคตันค่ะ ก็คือมันมีจัดสองรอบแต่ว่าเราไปรอบเย็นนะคะ แล้วก็ตอนวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นงาน K-Beauty ก็คือเป็นของวิคตันแล้วก็ยองแจค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าบรรยากาศในงานจะเป็นยังไง ตื่นเต้นมากไม่ได้ไปนานมาก ซึ่งรอบนี้เราก็ไม่ได้ไปบัตรแพงมาก ก็คืออยู่ในระดับกลางๆ แต่ว่าของวิคตันเนี่ยเราได้สิทธิ์ไซน์อัลบั้มด้วย ก็แบบตื่นเต้นมาก ซึ่งเราก็หวังว่าทุกคนน่ะจะติดตามชมไปด้วยกัน เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่เราตื่นเต้นที่สุดเลยแบบว่า ตื่นเต้นมาก โอ๊ย อยากร้องไห้ ค่ะสำหรับมาตรการนะคะ ก็คือเขาอะให้ตรวจ เอ ที เค เรียบร้อย ซึ่งเราก็ตรวจออกมาแล้วก็คือไม่ติดโควิดนะคะ ซึ่งแล้วเราก็ใส่แมสสองชั้น ซึ่งคอนเสิร์ตในยุคโควิดเนี่ยห้ามกรี๊ดทุกคนจะต้องกั้นใจแล้วก็ตบมือ วันนี้แหละค่ะ เข่าและมือเราจะแดง เพราะว่าเราจะต้องตบอย่างจริงจังมาก แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีบงก็คือบงอ่ะจะต้องไปเอาหน้างาน แล้วก็มีสโลแกนทุกคน ซื้อมาสองปีได้ใช้แล้ว Subin นะคะ ซึ่งสุ main ของเราก็คือ Subin แล้วก็ Byungchan แต่ว่าเราไม่มีสโลแกน Byungchan เพราะว่าตอนนั้นแบบยังไม่มีอันที่ชอบ แต่ว่าแบบชอบของ Subin ก็เลยซื้อมาตอนนั้น แล้วเราก็ได้ใช้แล้วค่ะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่โชว์ ดี ซี กันเลยนะคะ ไปกันเลย
มาเร็วแอลิสจ้า VICTON ที่หนูอยากได้
เออ
난 걱정이 돼서 잘 지낸다고 해줘. 이제는 어디서도 먼지처럼 흩어져 나를 볼 수 없어도 Oh that's okay. 충분히 속에 조금만 담아
Sejun น่ารักไหม
또 빛난 lips도 완벽하게 Unpredictable. I gotta love it. 이 줄거리의 반전. I gotta get it. The baby hesitation. I gotta love it. The it's time love yeah. Unpredictable. I love this 나처럼 온몸에 빠지게 한 네 눈빛의 그 떨림을 세어보고 있어. 숨 떨어지는 Love chronograph. 내 하루가 빈틈없이 널 향해 이어지고 있는 걸 빠져드는 Love chronograph. 이제 내 모든 시간을 너로 기록해. 기억해줘 forever. 변하지 않는 빛이 되어줄게. 지금처럼 있어줘. We stay here and I never lie, I never lie, yeah. Tell me everything da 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 da. Tell me everything da da. 지금처럼 있어줘. We stay here and I never lie, I never lie, yeah. Sweet, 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 sweet trouble. Just
What's up, Thailand?
Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah.
ตอนนี้เราเลิกแล้วนะคะ รีวิว รีวิว
ขณะนี้เวลาสามทุ่มแปดนาที
ใช่หล่อมากหล่อมาก
หรอหรอ
ที่สุด number one ตอนนี้คนเยอะมากทุกคน ทุกคนก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็คือสนุกมากทุกคนตะเดนค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวนะคะ ก็คือจริงๆเงินวันนี้แบบได้ของเยอะมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีของหน้างานขายต่างๆ ก็คือแบบว่าดีประทับใจมาก อันนี้เป็นโปรเจกต์ของเรานะคะ แล้วก็แบบว่าถ้าทุกคนสงสัยก็คือแบบมันกรีดไม่ได้ทุกคน ซึ่งทางเรานะคะก็คือมี <laughs> หัดแบบกระแข่งที่แบบตีอยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบดูตีแรงมาก มันแบบมันทับใจ ก็คือแบบว่ายุ่ยหมดเลย แล้วก็มีอันนี้ก็คือบั้มทรายของเรานะคะ เป็นของลายเซ็น Subin ก็คือเมนของเรานั่นเอง คือแบบตอนดูก็แบบ โอ้ my god ฉันได้เมนฉันเองค่ะ ค่ะก็ปรบมือให้เลยนะคะสำหรับวิคตันก็คือวิคตันแบบ energy ดีมากไอวิคตันแบบสนุกมากคือตอนเราแบบดูอะแล้วเราแบบ น้ำตาไหลแบบโอ้นี่คือความเป็นจริงที่ได้ไปคอนหลังจากที่ไม่ได้ไปคอนหลายหลายปีมากคือแบบคิดถึงสุดๆแบบว่าประทับใจมากๆเวอร์นะคะก็ ดีใจมากที่ได้เจอวิคตันวันนี้ก็คือ เราจะเล่าให้ฟังก็คือเหมือนว่าแบบอย่างของฮังฮออ่ะจะได้ตัว Goodbye Event แล้วก็ตัว Photo Group ซึ่งเราอ่ะคือ Photo Group แถวสอง คนแรกก็คือทุกคนมันคือ รูปรวมรุ่น <laughs> แบบรูปรวมรุ่นอลิสศูนย์สองเพราะว่าศูนย์หนึ่งก็คือ มีดแรก มันแบบ Oh my god แต่ว่าแบบตอนเราไปก็แบบได้โบกมืออะไรอย่างงี้ให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอน Goodbye อ่ะก็คือแบบ Byungchan อ่ะก็คือเมนเราอีกคนนึงก็คือแบบว่า เราอะขึ้นไปแล้วเราก็ทำหัวใจให้เขาแล้วเขาก็แบบทำหัวใจให้โอ้ย น่ารักมาก คนถัดไปก็คือแบบว่าเป็น Sejun Subin ก็คือแบบ หล่อมากแล้วน่ารักมากเลยแล้วก็โบกมือให้อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยนี่มันพระเจ้าแล้วแบบ Hanse Hanse น่ารัก Hanse แบบตายิ้มแล้วก็แบบว่าพี่ Seungsik คือแบบว่าพี่ Seungsik หล่อมากหล่อแบบหล่อมาก แบบนั้นเลยแล้วคือแบบว่า เราอะทำหัวใจให้พี่ Seungsik แล้วคือเหมือนเขาอะคือปกติเราจะรู้สึกว่าแบบเราอะสบตากันใช่ไหมแต่ว่าเรารู้สึกว่าเหมือนพี่ Seungsik อะ ดูมองไปข้างบนนิดนึง พี่ Seungsik น่าจะมองผมเราคนคือแบบฉันโดนผมแย่งซีน <laughs> แต่ว่าพี่ Seungsik หล่อมากแล้วเขาก็แบบยิ้มให้ยิ้มอะไรอย่างงี้น่ารัก แล้วก็พี่ Chan ก็คือแบบเราทำหัวใจไว้ใช่ไหมแล้วพี่ Chan อะก็แบบว่า เห็นเราแล้วแล้วพี่ Chan ก็เลยทำหัวใจตอนที่เราเดินมาก็แบบน่ารักมากเขาร้องคือแบบตายิ้มคือแบบ โลกบนโลกใบนี้สดใสเพราะมีรอยยิ้มของพี่ Chan นะคะ ก็คือแบบว่าพี่ Chan กับพี่ Seungsik อะคือแบบว่าตอน photo group อย่างเงี้ยแบบเขาแบบ bye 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 แล้วแบบตอนกลับก็ bye bye คือแบบน่ารักน่ารักน่ารักมาก ก็คือคอนเสิร์ตก็คือแบบดีเป็น meet ที่สนุกมากแบบว่า ใบ้คำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุกมากแล้วก็แบบว่าแบบ Hanse อย่างเงี้ย Hanse ก็คือแบบ ตอน Sweet Travel ก็คือเพลงสุดท้ายก็คือแบบว่าไม่ไม่ฉันจะไม่จบก็คือแบบก็เล่นคนเดียวอ่ะเออแล้วเพื่อนเพื่อนก็เข้าไปในแถวคือแบบน่ารักมากคือแบบ Hanse คือแบบ เท่น่ารักน่ารักที่สุด Byungchan ก็คือโบกมือเก่งมากแบบว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งการ service เหมือน พระเจ้าชายลงมาแบบให้เรารับเสด็จอะคือแบบโบกมือโบกมือโบกมือแบบ นี่มันเจ้าชายจากแดนไกล Subin กับ Sejun คือน่ารักมาก Subin ก็คือแบบโอ๊ยตาเล็ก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 น่ารักเบอร์หนึ่ง ส่วน Sejun ก็คือแบบว่าโอ้ Sejun คือแบบหล่อมากแล้ว Sejun ก็มีความแบบเออน้องโดนลงโทษแล้ว Sejun ก็แบบแต่งเป็นเพื่อนน้องอะไรเงี้ยน่ารักแล้วแบบโอ้โหเต็มที่มากพี่ Seungsik คือแบบในที่สุดวันนี้ฉันก็ได้ฟัง high note ของพี่ Seungsik คือแบบ ประทับใจยิ่งนัก แล้วก็สุดท้ายก็คือพี่ Chan ก็คือแบบ เอ็ม วี ที วันเนี้ย นี่ให้พี่ Chan ชอบดีเยี่ยมประเสริฐยอดเยี่ยมปาฏิหาริย์วิเศษดีเลิศทุกอย่างวิคตัน แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะเป็น concert week ใช่ไหมตึ๊ดบัตรอีกใบหนึ่งค่ะ เป็นของยองแจกับวิคตันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไป เชียร์วิคตันกันอีกพรุ่งนี้ที่โชลีซีเหมือนเดิม โดยที่มียองแจด้วย ก็ติดตามกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็ไว้เจอกันค่ะ
The next day.
สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นคอนอีกวันหนึ่งค่ะ ซึ่งวันนี้ก็คือเป็นของงาน K-Beauty นั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อคืนเราก็ได้ตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มารอดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไง ก็คืองานอ่ะมันจะเป็นแบบ Special Event something ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าน้องจะได้ร้องไหม น้องจะได้เต้นไหม แล้วก็ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัว เพื่อที่จะไปงานกันค่ะ ก็นอกจากที่จะมีวิคตันก็จะมีคุณยองแจด้วยนะคะ ซึ่งยองแจก็ได้มาเมื่อวานนี้เลยค่ะ ซึ่งแบบ เออมีงานตั้งแต่เช้าเลยพวก fansign ต่างๆ ก็แบบว่าวันนี้ก็น่าจะสนุกแน่ๆ ก็ไปรอติดตามชมด้วยกันนะคะ ทุกคนลมแรงมากค่ะในเราถึงที่โชลิเซียนะคะ กำลังจะเข้าฮอลไป ก็คือลมแรงมากเวอร์ร้อนด้วย ก็คือแบบตอนเนี้ยถ้าส่องแท็กก็คือแบบว่า คนก็เริ่มมาเยอะแล้ว แล้วก็เขามีงาน ตอนเช้าด้วย อันนี้เป็นประมาณเวลาประมาณบ่ายสองครึ่ง ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหม <sighs> ไปค่ะทุกคนสู้ๆค่ะ เดี๋ยวไว้จะถ่ายบรรยากาศไว้ให้ดูนะคะ
กะเพราสันคอเนื้อโคขุน แทรกมันสไลด์
약간 기름기 붙어 있는 소 고기 슬라이드의
เอาไหมเอาไหม
Yeah,
까파오.
I like that.
เนี่ย โอเค
좋아 요.
อันนี้นะ
Yeah.
เอาความเผ็ดระดับไหน
매운 거 어, 잘 드세요?
A little bit.
니,
ไม่เผ็ด
어, ไม่ 어,팬 분들이 안 맵게 해야 된다
อ่ะงั้นเธอติ๊ก ฉันเลือกไว้ให้แล้ว
아, 안 맵게 no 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 spicy.
고. 어, 어, ไม่ไม่เผ็ด เออแบบคุณยองเจได้ยินเขาบอกว่าแบบที่แฟนๆบอกเอาไม่เผ็ด
เออเออไม่เผ็ด อ่ะ นี่นะ เลือกไว้ให้แล้วนะ เธอติ๊กว่าไม่เผ็ดนะ แล้วเธอกดได้เลย อันนี้ อันนี้ฉันสั่ง จานเดียวเหรอ เอออันนี้ฉันสั่งเนื้อโคขุนให้เขานะ ที่เหลือใครจะสั่งอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ฉันไม่เกี่ยวนะ <laughs> ฉันบอกก่อนนะเพราะฉันไม่เกี่ยวนะเออ เอ้ยโอเคโอเคตัวจริงเอา
Can we just move?
ว้า
숨가빠지는 love chronograph 내 하루가 빈틈없이 널 향해 이어지고 있는 걸. 이제 내 모든 시간을 너로 기록해.
ใหญ่ เออ Yeah good job.
ยย
อ่ะ
Trevor, sweet, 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 sweet Trevor. Just follow me to the right. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
สวัสดีค่ะทุกคน ก็คือกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็คืองานเขาบอกสองชั่วโมง ก็คืองานจริงๆก็ประมาณสองครึ่งได้ ก็คือ ตลกตลกมาก คือแบบว่าเริ่มมาเป็นยองแจใช่ไหม ซึ่งยองแจก็คือตลกตลกมาก ก็คือแบบว่ามีความ สั่งกะเพราเนื้อกลางฮอแบบก็แกร็บให้ศิลปินไปเลยสิคะ <laughs> ยองแจแบบว่าน่ารักยองแจน่ารักมากแบบว่าเนบเนบโอ๊ยน่ารัก แบบดีมาก น่าเสียดายที่แบบเขาไม่ได้เต้นอะไรอย่างงี้ เออ เราก็อยากเห็นเขาเต้นเพลงใหม่อะไรอย่างงี้ แต่ว่าแบบเออ น่าเสียดายที่เขาไม่ได้โชว์อะไรอย่างงี้ แต่ว่าแบบ talk สนุกอะไรอย่างงี้มาก สนุกมาก แล้วก็ เป็นวิกตัน วิกตันก็คือแบบน่ารักเหมือนเดิม วิกตันอ่ะได้เต้น ได้เต้นสองเพลง ได้ Chronograph กับตอนจบเป็น Sweet Travel วิกตันเป็นวงที่เล่นเกมสนุกมาก ตลกแบบ ตลก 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 วันนี้ก็ น่ารักเหมือนเดิม แล้วก็จำได้ว่ายองแจบอกว่ายองแจจะมาไทย ไม่เกินเดือนแปดทุกคน อากาเซ่เก็บตังค์นะคะ ซึ่ง แล้วก็วิคตันก็บอกว่าจะมาไทยเร็วๆนี้ ก็แบบหวังว่าจะมาได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็หวังว่าในอนาคตคอนเสิร์ตแล้วก็โควิดก็จะหายไปเร็วๆ คอนเสิร์ตก็จะได้จะกลับมาจัดเหมือนเดิม แล้วเราก็จะได้กรี๊ดอ๋อวันเนี้ยกรี๊ดด้วยแบบได้กรี๊ดแบบพิธีกรของเถียงแล้วแรกเราก็หันไปถามคนข้างๆว่ากรี๊ดได้เหรอคะ เขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแบบใดๆคือกรี๊ดกรี๊ดได้แล้วก็ค่อนข้างงงเหมือนกัน ก็คือคิดถึงบรรยากาศมากๆ อยากให้ทุกคนได้ มา จัดคอนเสิร์ตกันไวๆ แล้วก็อยากให้สถานการณ์ดีขึ้นไวๆนะคะ ก็วันนี้ก็ Concert week ของเราขอบคุณที่ทุกคนติดตาม Concert week ของเรา มาจนถึงตอนท้ายนี้ก็วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ก็สำหรับถ้ามันมีคอนเสิร์ตไหนที่เราได้ไปหรือว่ามีfansign หรือว่าอะไรต่างๆเราก็จะมาถ่าย vlog ให้ทุกคนดูกันนะคะสำหรับวันนี้ 안녕ค่ะ bye.